บางมื้อเราก็ต้องอาศัยฝากท้องไว้กับพ่อครัวแม่ครัวตลาดสด เมื่อวานกว่าจะเสร็จงานก็ สามสี่ โมงเย็นเนาะ เก็บกวาดบ้านปิดร้านออกมาตลาด หิวแบบตาลายมากๆเลย เช้าเที่ยงมื้อเดียวควบไปเลยนะจ๊ะ ราดหน้าหมูหมักกินไปด้วยเช็ดเหงื่อไปด้วย <laughs> สามสิบเจ็ด องศานึกว่าอยู่ในลังขนมอบ อ้ายมันฮ้อน กับข้าวที่บ้านมีนะ แต่ต้องเอาออกมาอุ่นกว่าจะได้กินลมใส่กันพอดี <laughs> นั่นแหละเราก็เลยต้องมาง้อพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนะจ๊ะ แล้วก็พี่ก็ต้องการ อของใส่ทำบุญ ตักบาตรพรุ่งนี้เช้าด้วย อีกอย่างนึงก็คือบัวสีชมพูตั้งใจจะไปไหว้พระแม่ลักษมี ที่เคยขออะไรบางอย่างท่านไว้เมื่อปีกลาย ปีที่แล้วสิพูดผิด พอกินเสร็จก็ตั้งหน้าเดินหาดอกบิว ดอกบัว <laughs> ดอกบีอยู่อะ <laughs> ทุกร้านไม่มีเลยสักร้านมีบัวขาวอยู่เจ้าหนึ่ง แต่ปีที่แล้วพี่ก็ใช้บัวขาวนะ แต่ปีนี้เราตั้งใจแล้วว่าอยากจะหาสีชมพูให้ท่าน หาทั่วตลาดแล้วนะจ๊ะ ทุกเจ้าไม่มีเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่นะ ตอนเช้าค่อยออกมา ดูที่ตลาด ตลาดเช้าอีกที อันนี้เป็นตลาดเย็นนะคะ ได้กับข้าวสำเร็จมาสามอย่างให้แม่ค้าตักพิเศษหน่อยสำหรับใส่บาตรพรุ่งนี้
นี่ค่ะไปตลาด ดอกไม้ไม่ได้นะคะอันนี้ข้าวแกงซึ่งใส่เลย
แล้วก็ผลไม้
ใช่จะใส่บาตรให้พ่อพรุ่งนี้และนี่มะม่วงใหญ่กล่ำและนี่ก็ขนมเปี๊ยะนะจ๊ะ
ก็เป็นมะม่วงยายกล่ำพี่แอบชิมไปแล้วนะ เมื่อคืน
สำหรับใส่บาตรพรุ่งนี้เก็บดอกไม้ไม่ได้นะคะ
เนื้อดีค่ะ
ไม่ไหวค่ะ
สีสวย ฤดูของเขาอะเนาะ แม่ค้าบอก อ่า ไม่บ่มแก๊สด้วย ขนมเปี๊ยะ ขนมโก ถึงบ้านต้องจิบน้ำให้เย็นใจก่อนนะจ๊ะ ไม่ไหว เพลีย อันนี้เช้าของอีกวันแล้วนะคะ ไปใส่บาตรมาแล้ว แล้วก็ได้ดอกบัวมา แต่ว่าก็จะมีแค่ สีชมพูได้แค่หกดอก แล้วก็สีขาวเหมือนเดิมค่ะ สงสัยพระแม่อยากให้เราใช้สีขาวว่ะ คือขอให้มีสีขาวนิดนึงนะลูกนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยได้สีขาวมาสามดอก แล้วก็สีชมพูมาหกดอกค่ะ พวงมาลัย หมากพลู สำหรับท้าวจตุโลกบาล อ่า ศาลพระพรหม แล้วก็พระในบ้านนะคะ ออกตัวก่อนว่าพี่ไม่ใช่สายมูตัวเป้งนะคะ หรือมีความเชื่อแบบสเปะสปะ แต่เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยค่ะ คือมีที่สุดของที่สุดของความทุกข์ เล่าสู่กันฟังเฉยๆเนอะ อย่าเอาไปเป็นดราม่าให้ทุกข์ใจนะ ใครบ้างจะเจอหนทางที่ราบเรียบอยู่ตลอดเนาะ พี่เกิดวิกฤตหลายอย่างประเดประดังกันเข้ามาจนคิดว่าหมดทางสู้ เอาว่าหลับตาไปแล้วขออย่าได้ตื่น แล้วในขณะเดียวกันมันก็เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องพัวพัน มาทำให้เราได้สัมผัส นั่นก็ผู้หญิงนี่ก็ผู้หญิง เพศเดียวกับเราทั้งนั้นเลยที่เข้ามา มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แล้วก็มีทั้งสูงแล้วก็ต่ำ จังหวะนั้นประเทศก็เปิดพอดี โควิดกลายเป็นเรื่องท้องถิ่น ประเทศเปิด จังหวะดีได้ไปไหว้ท่านเฉยเลย พี่มองหน้าท่านตลอดการขอนะคะ พี่ขอไปสองอย่าง กลับมาถึงบ้านหนักกว่าเดิม <laughs> หนักกว่าเดิมมาแม่คุณ เล่าให้ฟังตอนนี้หัวเราะได้นะคะ แต่ตอนนั้นนี่คือคิดเลยว่าเผากูเลย <laughs> แต่คุณรู้ไหมผ่านไปหนึ่งเดือน เดือนกว่าๆ เหมือนฟ้าผ่าตัดจบไปเลยทีเดียว มันจะเหนื่อยมากๆอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่เราต้องขุดรากถอนต้น ที่ตายแล้วเสียแล้วออกไป เป็นซีรีส์ย่อๆนะคะ เลยเป็นที่มาของการกลับไปบอกกล่าวท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสบายใจเนาะ